ำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีส่งพลังบุญกุศล และความมั่นคงเข้ามาอย่างเต็มที่ คุณจะได้รับผลบุญเก่าที่ทำมา และมีโอกาสใช้ความรู้ ความสามารถในการสร้างความสำเร็จใหม่ โชคและโอกาสที่จะได้รับ การงานได้รับการยกย่องจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้า ความพยายามที่ผ่านมาเริ่มออกดอกออกผล บางคนอาจได้เลื่อนตำแหน่ง การเงิน เงินเข้ามาอย่างมั่นคง มีเกณฑ์ได้โชคจากการทำบุญ หรือมีผู้ใหญ่หยิบยื่นความช่วยเหลือ ความรัก ความสัมพันธ์มั่นคง คนโสดอาจเจอคู่ที่จริงใจ และมีแนวคิดคล้ายกัน วิธีปฏิบัติเพื่อรับโชค ทำบุญกับเด็กยากไร้ หรือการศึกษา จะช่วยเปิดพลังบุญที่ดึงดูดโชคใหญ่ ใช้สีเหลืองหรือม่วงอ่อนในการแต่งกายหรือเครื่องใช้ประจำวัน พกหนังสือดีๆ หรือตำราที่ให้ความรู้ติดตัวไว้ จะเสริมพลังปัญญาและดึงดูดโอกาสใหม่ ข้อควรระวัง ระวังการทำงานที่มากเกินไปจนลืมดูแลสุขภาพ อย่าไว้ใจใครง่ายเกินไป ควรตรวจสอบข้อมูลและข้อสัญญาให้ชัดเจน ฮวงจุ้ยเสริมพลัง จัดห้องทำงานให้มีโต๊ะหนังสือ หรือมุมอ่านหนังสือที่สะอาดและเป็นระเบียบ วางคริสตัลสีม่วง หรือควอตซ์ใสบนโต๊ะ จะช่วยเสริมพลังสมาธิและโชคลาภจากบุญกุศล สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี พลังจักรวาลหนุนด้วยบุญและความรู้ ทุกสิ่งที่ทำด้วยความดีจะกลับมาเป็นโชคใหญ่ในชีวิต คนเกิดวันศุกร์ พลังแห่งความรักและความงามดึงดูดโชค สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ช่วงสัปดาห์นี้ ดาวศุกร์โคจร